สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่าวันนี้เป็นเรื่องของการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งพระราชโอรสพระราชธิดาแล้วก็สนมในรัชกาลที่ห้านะคะ ได้ขายสมบัติของตัวเองบางส่วน เพื่อที่จะมาสมทบทุนในการสร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อครั้งที่เกิดกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศสในเรื่องดินแดน จนเกิดการสู้รบในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก สตรีกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผู้สูงศักดิ์เนี่ยก็ได้ร่วมกัน ในการส่งความช่วยเหลือแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ทหารที่บาดเจ็บล้มตายในการป้องกันประเทศ แล้วก็กราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญาต จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงค่ะซึ่งต่อมาก็คือสภากาชาดไทยนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ทั้งนี้ก็เพื่อบรรเทาทุกข์ทหารที่ไปสู้รบในสงคราม แล้วก็ได้จัดตั้งโรงพยาบาลขึ้นที่วัดมหาธาตุ เพื่อรักษาพยาบาลทหารแล้วก็ประชาชนผู้บาดเจ็บค่ะ ครั้นการสู้รบสงบลง โรงพยาบาลสภาอุณาโลมแดงก็ยังรักษาพยาบาลประชาชนต่อมาเรื่อยๆ โดยมีแพทย์หลวงจากกรมพยาบาลมาตรวจรักษา แต่เนื่องจากมีเหตุที่จะต้องใช้ที่ดินบริเวณนั้น โรงพยาบาลอุณาโลมแดงจึงต้องปิดตัวลง จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ก็ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงกรมหมื่นนครชัยศรีสุรเดช ผู้บัญชาการกรมยุทธนาธิการ โดยมีความว่า สภาอุณาโลมแดงในกรุงนี้สงบเงียบหายไปเสียแล้ว ให้กรมยุทธนาธิการคิดจัดทั้งที่จะให้การเดินไปและที่จะแต่งตั้งผู้แทนไปประชุมเรื่องนี้ด้วย แต่ต่อมากรมหมื่นนครชัยศรีสุรเดชทรงประชวรและต้องเสด็จไปรักษาที่ยุโรป ยังไม่ทันได้ดำเนินการอย่างใด จนในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตเสียก่อนค่ะคุณผู้ชม จากนั้นหนึ่งเดือนหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ พระองค์จึงทรงพระราชทานเงินส่วนพระองค์จำนวน ห้าพันแปดร้อย บาท ประเดิมการจัดตั้งโรงพยาบาลสภาอุณาโลมแดงขึ้น โดยมีพระราชโอรส พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทุกพระองค์ พร้อมถวายพระทัยกันร่วมสมทบทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบ บาท และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงินของสภาอุณาโลมแดงที่มีอยู่ทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท เก้าสิบแปด สตางค์ เข้าสมทบเพิ่มเติม ซึ่งเงินจำนวนนี้มีเงินที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานไว้ตั้งแต่แรกตั้งเป็นจำนวน แปดหมื่น บาท และรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช เสนาบดีกระทรวงกลาโหม พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รับหน้าที่ดำเนินการจัดสร้างโรงพยาบาลจนสำเร็จ เป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในเวลานั้นเลยค่ะคุณผู้ฟัง โดยพระราชทานนามว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ รัชกาลที่หก เสด็จพระราชดำเนินเปิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ทรงมีพระราชดำรัสในการเปิดโรงพยาบาลว่า ในการบำเพ็ญกุศลถวายสมเด็จพระบรมชนกนาถนั้น ย่อมต้องระลึกดูว่าจะทำการอย่างใดจึงจะเป็นที่พอพระราชหฤทัย เราและพี่น้องจะฉลองพระเดชพระคุณได้ในทางใด หรือถึงแม้เสด็จสวรรคตล่วงลับไปแล้ว ถ้ามีวิธีใดที่จะทำให้ทราบถึงพระองค์ได้นั้น การอย่างใดจะเป็นที่พอพระราชหฤทัย เมื่อระลึกดูดังนี้ก็เห็นได้ว่า ตลอดเวลาราชการพระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถย่อมพอพระราชหฤทัยในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินที่ทรงปกครอง สิ่งไรทำขึ้นให้นำมาซึ่งความสุขความสำราญแก่ประชาชน สิ่งนั้นย่อมพอพระราชหฤทัยยิ่งนัก จึงตกลงกันว่าถ้าสร้างโรงพยาบาลขึ้นเป็นราชานุสาวรีย์คงจะเป็นที่พอพระราชหฤทัยเป็นแน่แท้ การบริจาคทรัพย์ของบรรดาพระราชโอรสและก็พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นทุนสร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากการขายเครื่องเพชรเครื่องทองที่ได้รับพระราชทาน หรือของสะสมจากตระกูลของพระมารดา และอีกรายที่เป็นเครื่องเพชรชุดใหญ่ ก็คือของพระสนมองค์สุดท้าย นั่นก็คือของหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์นั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์เนี่ยนะคะ ท่านเข้าถวายตัวเป็นพระสนมเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งตอนนั้นท่านมีอายุ สิบหก ปี ในจำนวนพระสนมในรัชกาลที่ห้า ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ขุนนางแล้วก็คหบดีจะเป็นคนนำธิดามาถวายตัว แต่ก็มีเพียงสองรายเท่านั้นนะคะ คุณผู้ฟังที่พระองค์ท่านคือรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านทรงสู่ขอด้วยพระองค์เอง รายแรกก็คือเจ้าจอมมารดาแพรค่ะ ซึ่งเจ้าจอมมารดาแพรเนี่ยก็เป็นรักแรกของพระองค์นะคะ ตอนนั้นพระองค์พระชนมายุได้สิบสี่พรรษา ส่วนอีกรายก็คือหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์นี่เองค่ะ ซึ่งหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์เนี่ยเป็นความรักของรัชกาลที่ห้าในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุได้ห้าสิบสามพรรษานะคะ ซึ่งก็โปรดเกล้าเป็นสนมเอกคนสุดท้ายค่ะคุณผู้ฟัง ในคราวที่รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จประพาสยุโรปเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะคะ ท่านมีพระราชดำริที่จะให้เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับเนี่ยได้เสด็จตามไปด้วย ถึงกับทรงสอนภาษาอังกฤษด้วยพระองค์เอง ก่อนเวลาเสวยพระกยาหารค่ำทุกๆวัน แต่เมื่อไม่อาจเป็นไปได้ตามพระราชดำริก็คือหม่อมราชวงศ์สดับไม่สามารถที่จะติดตามไปได้ ก็มีลายพระราชหัตถเลขามาถึงเป็นประจำ ฉบับแรกตั้งแต่ปากน้ำเจ้าพระยา และก็ทุกเมืองที่พระองค์ท่านเสด็จไป ก็จะทรงซื้อของฝากพระราชทาน ตำบลใดไม่มีของฝาก ก็จะพระราชทานโปสการ์ดแทน และเมื่อพระองค์ท่านเสด็จกลับจากยุโรป ท่านได้ทรงซื้อเครื่องเพชรจำนวนมหาศาลมาพระราชทานเจ้าจอมสดับ เพราะทรงเห็นว่าอายุยังน้อย มีพระราชประสงค์จะให้เป็นหลักทรัพย์เลี้ยงชีพในอนาคต พระองค์โปรดให้เจ้าจอมสดับแต่งเครื่องเพชรและจ้างฝรั่งมาถ่ายรูป โดยทรงพระกรุณาจัดท่าพระราชทานเอง เครื่องเพชรชุดนี้ทำให้เกิดเสียงซุบซิบนินทากันมากด้วยความอิจฉาค่ะคุณผู้ฟัง ครั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตไปแล้ว เครื่องเพชรล้ำค่าชุดนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ อาจจะเป็นอันตรายต่อเจ้าของได้ พระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมขุนสุทธาสินีนาถ ผู้เป็นอาของหม่อมราชวงศ์สดับก็ได้แนะนำให้เจ้าจอมสดับเนี่ยค่ะ นำขึ้นทูลเกล้าถวายคืน ซึ่งเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับก็เห็นชอบด้วย และถวายภาระให้พระวิมาดาเธอทรงจัดการเรื่องนี้แทน แต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงรับค่ะ โดยรัชกาลที่หกตรัสว่าพระองค์ไม่มีสิทธิ์อันใดที่จะทรงรับของที่พระราชบิดาได้พระราชทานไปแล้ว หากเห็นว่าควรที่จะคืน ก็ให้ไปถวายคืนที่สมเด็จพระพันปีหลวง ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง พระวิมาดาเธอจึงนำไปถวายคืนที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี ต่อมาทราบว่าสมเด็จพระพันปีหลวงมีพระราชสวนีให้ติดต่อขายไปยังต่างประเทศค่ะคุณผู้ฟัง ให้นำเงินเนี่ยมาสมทบสร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งก็ทำให้เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับเนี่ยปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้สนองพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงหรือรัชกาลที่ห้าค่ะ ส่วนสมบัติล้ำค่าในชีวิตอีกชิ้นที่เจ้าจอมสดับได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ห้า เป็นวัตถุพยานแสดงถึงความกรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง เป็นกำไลเนื้อทองบริสุทธิ์จากบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นรูปตะปูสองดอกเกี่ยวพันกัน บิดไปมาได้ และก็มีคำกลอนพระราชนิพนธ์จารึกในเนื้อทองว่า กำไลมาศชาตินพพระคุณแท้ ไม่ปรวนแปรเป็นอื่นย่อมยืนสี เหมือนใจตรงคงคำร่ำพาที จะร้ายดีขอให้เห็นเป็นเสียงทาย ตะปูทองสองดอกตอกสลัก ตรึงความรักรับไว้อย่าให้หาย แม้รักร่วมสวมไว้ให้ติดกาย เมื่อใดวายสวาทวอดจึงถอดเอ่ย ในวันที่พระราชทานให้กับเจ้าจอมสดับนะคะ รัชกาลที่ห้า ทรงสวมกำไลนี้แล้วก็บีบด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ต่อมารุ่งขึ้นจึงให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจ พาช่างทองเยอรมันจากห้างแกรเลิศ นำเครื่องมือมาบีบให้ติดตัวอย่างถาวรค่ะคุณผู้ฟัง กำไลทองคล้องใจที่เจ้าจอมสวมมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี ได้สวมติดข้อมือมาตลอด ไม่ได้ถอดไปไหนเลยนะคะ จนท่านถึงแก่อนิจกรรมเมื่ออายุได้ เก้าสิบสาม ปี ซึ่งสมกับคำกลอนสลักในเนื้อกำไลที่ว่า เมื่อใดสวาทวอดจึงถอดเอ่ย กำไลทองของพระราชทานที่ข้อมือของหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ ถูกถอดออกเป็นครั้งแรกตอนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เอามาวางไว้บนพานหน้าโกศค่ะคุณผู้ฟัง ต่อมาญาติก็ได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชินีในรัชกาลที่เก้า ปัจจุบันกำไลมาศนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ส่วนพระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งวิมานเมฆ สถานที่ซึ่งท่านเคยมีความสุขกับความรักณพระที่นั่งแห่งนี้ นี่ก็เป็นบางส่วนจากเรื่องราวการสร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ และศิลปะแมกกาซีน ดอทคอม ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ